I like to come up on the streets in Thailand, in the Bangkok, yeah.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูพี่เปิ้ลจะมาสอนเด็กๆ ในหน่วยรักเมืองไทยเรื่องประเทศไทยของเรา แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนวันนี้คุณครูพี่เปิ้ลก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆกันนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ คำคล้องจอง รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี เด็กๆไปลองฝึกท่องคำคล้องจองกันนะคะ งั้นเราก็มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ธงชาติไทย ธงชาติไทยมีทั้งหมดสามสีนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย แผนที่ประเทศไทย แผนที่ประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีรูปร่างคล้ายขวานโบราณ สามารถแบ่งตามวัฒนธรรมเป็นสี่ภาคนะคะ เด็กๆ ก็คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ค่ะ สัตว์ประจำชาติไทย สัตว์ประจำชาติไทยของเรานั่นก็คือช้าง ดอกไม้ประจำชาติไทย ดอกไม้ประจำชาติไทยของเรานะคะ นั่นก็คือดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณค่ะ เครื่องแต่งกายประจำชาติไทย นั่นก็คือชุดไทยพระราชนิยมนะคะ เด็กๆ การละเล่นไทย การละเล่นของประเทศไทยของเราก็จะมีหลายประเภทนะคะ เด็กๆ เช่น มอญซ่อนผ้า ลีลีข้าวสาร งูกินหาง ม้าก้านกล้วย เดินกะลา เป็นต้นค่ะเด็กๆ หน้าที่ของเด็กๆในการเป็นพลเมืองที่ดี อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ มีน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน รู้จักเก็บของเล่นเข้าที่ และช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เราอยู่ร่วมกันในสังคมต้องรักและสามัคคีกันนะคะ ยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ พวกเราคนไทยจะไม่ทิ้งกันค่ะ มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ประเทศไทยของเราจะได้น่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นค่ะเด็กๆ งั้นเราก็มาถึงภาระงานที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองภาระงาน ภาระงานที่หนึ่ง ให้เด็กๆวาดรูปธงชาติไทยลงในกระดาษ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม ส่วนภาระงานที่สองให้เด็กๆทำใบงานหน่วยรักเมืองไทย เสร็จแล้วนะคะก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปน้องๆพร้อมกับผลงานของตนเองเข้ามาในที่ไลน์กลุ่มห้องพี่เปิ้ลเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้พี่เปิ้ลก็ขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบ